สวัสดีครับ พี่ๆ FC ทุกท่าน ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมก็มีเหรียญ เจริญพร หลวงพ่อทองสุทธสีโร ตอก9รอบ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญแจกตัวอย่างกรรมการ นะครับ เป็นเหรียญหล่อ ชุบทองนะครับ เหรียญหล่อชุบทองตอก9รอบ ตอกแจกตอกตัวอย่าง เจริญพรสังกติ และก็ใต้เจริญพรก็จะเป็น พิเศษนะครับ แล้วก็ เลข9ตรง วาลัย แล้วก็เจริญพร เหรียญนี้สวยนะครับ ชุบทองนะครับ เป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2565 นะครับ แจ้งว่าไปอัดกรอบกันน้ำมาอย่างดีนะครับ เหรียญนี้ครับ ก็สวยงามครับ เมตตามหานิยมนะครับผม จะให้ดูนะฮะ ให้ดูด้านหลังชัดๆ สวยงามครับ ดูขอบเหรียญนะครับผม ขอบเหรียญ ขอบเหรียญหนา สวยงามครับ เหรียญนี้ ให้ดูชัดๆครับ หลวงพ่อทองสุทธสีโล ตอกทองวงกลมและกรรมการ เลข9สังคติ พิเศษ เจริญพร ตัวอย่าง ตอก9รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 สวยงามครับผม สุดจัดเลยเหรียญเนี่ย สวยสุดเลย ไม่มีทิฏฐินะครับเหรียญเนี่ย สวยงามเลยครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ